ด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับในช่วงนี้ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับใน EP นี้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็น EP แรกก็ได้นะครับที่ผมจะมารีวิวนะครับ ของที่ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับจริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับทุกคนก็คือเป็นสินค้าที่ ค่อนข้างที่จะมันเตะตาผมมากๆนะครับก็คือด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับในช่วงนี้ผมก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับที่จะลองสั่งมาดูนะครับแล้วก็จะนำมาติดตั้งให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งพูดมาถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า สินค้าที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับมันคืออะไร นะครับก็เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็เปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาเลยครับทุกคน ก็แพ็กเกจที่ส่งมานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ นี่โอเคเดี๋ยวมาดูสินค้ากันด้วยนะครับว่า มันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วผมก็ได้มาประมาณ3วันนะนับจาก วันนี้ที่ผมลงคลิปนะครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็เป็นภาษา ญี่ปุ่นนะ <laughs> เขาเขียนว่า32มิลลิเมตรเวฟ 110i นะครับ ก็วันเดือนปีที่ผลิตอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเปิดออกมา แซมแจมแชมทุกคนนะครับโอเคนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เห็นก็จะเป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับก็มีสกรูมาให้ด้วยนะครับนี่ มีสกรูแถมมาให้ด้วยนะครับ ปลั๊กหัวฉีดตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กแบบปลั๊กยาวนะครับเป็นปลั๊กยาวเห็นไหมนี่นะครับปลั๊กยาว โอเคสินค้าไม่เสียหายนะครับ แล้วก็มีอะไรมาให้บ้างอีกเอ่ยมีคอลีดนะครับ คอลีดเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้างในก็มีเข็มขัดนะครับมาให้2เส้นนะครับโอเคยางคอลีดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ยางคอลีดก็ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ นี่หนาเลยนะครับแต่ว่า อาจจะทนหรือเปล่านะครับเมื่อโดนน้ำมันนะครับแล้วก็โดนความร้อนด้วยเนาะ นะครับก็เดี๋ยว ผมคิดว่าผมไม่น่าจะใช้นะน่าจะเปลี่ยนนะครับนี่ โอเคนะครับแต่ให้มาก็ถือว่า แก้ขัดได้นะครับโอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอลีดนะครับคอลีดให้มาก็เป็นคอลีด ยังไม่ได้มีการปรับแต่งหรือว่าเก็บผิวนะครับจะเห็นว่า ตรงนี้จะมีขอบสันที่เกิดจากการขึ้นรูปนะครับ อันนี้ถ้าจะเอาไปใส่ก็ต้องเก็บงานก่อนนะครับประมาณนี้ส่วนหน้าสัมผัสก็ค่อนข้างที่จะเรียบดีนะครับ ผิวก็เหมือนกับว่า ยิงทรายนะครับเป็นผิวยิงทรายมา โอเคนะครับผม และที่สำคัญนะครับก็ได้ เรือนมานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เรือนตัวนี้นะครับที่ผมลองสั่งมานะครับก็จะเป็นขนาด32 มิลเนาะก็จะมีตัวเลขอยู่ข้างในอยู่นะครับตัวเลข32 มิลนะครับใบเรือนนะครับค่อนข้างที่จะ ปิดสนิทนะครับ ปิดสนิทเลยโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแมปเล็กนะครับแมปเล็ก นะครับ ใช้สำหรับพวก เวฟ นะครับแมปที่เป็น S4 นะครับก็แมป กี่เส้นอะ3เส้นไหมแมป3เส้นนะครับตัวนี้แมป3เส้นแมปเล็กนะครับ ตัวปรับ รอบเดินเบาก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเนื้องานค่อนข้างที่จะดูดี โอเคเลยนะครับแต่ว่าในการเอาไปใส่เวฟนะครับตัวเนี้ยมันต้องได้เปลี่ยนนะครับมันต้องใช้แบบขึ้นข้างบนแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวผมไป modify ปรับแต่งนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับราคานะครับที่ผมได้มาก็อยู่300นิดๆนะครับไม่ถึง350นะครับรวมส่งด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงแบบจัดส่งฟรีนะเขาจัดโปรนะครับผมก็เลยลองซื้อมาโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกับรถกันดูนะครับว่า มันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับแล้วก็เดินเบาจะเดินเบาอยู่ไหมแล้วก็การตอบสนองของคันเร่งนะครับ ด้วยราคา300นิดๆเนี่ยนะครับมันจะ ใช้งานได้ดีขนาดไหนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่รถแล้วก็ไปฟังเสียงกันครับผม let's go ไป
Yeah.
ครับผมคุณผู้ชมก็ตอนนี้ผมก็ติดตั้ง ตัวเรือนนะครับใส่กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสิ่งที่ผมทำเพิ่มนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัว ขาจับนะครับสายคันเร่งนะครับที่จะต้องทำเพิ่มนะครับตัวนี้ก็โมใหม่ขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าที่แถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นจับอยู่ข้างหลังนะครับมันจะไม่สามารถที่จะจับสายคันเร่งของเวฟ110ได้นะครับแล้วก็ต้องจับให้มันใส่อยู่ท่านี้นะครับแล้วก็ แป้น คอลีดนะครับ ผมไม่ได้ใช้แบบของที่แถมมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นแป้นคอลีดของตัว110ที่เป็น S3 นะครับก็มีการปรับแต่งขึ้นมานะครับเพื่อให้มันสามารถใส่กับ เรือน32มิลได้นะครับ โอเคนะครับก็จะได้ในเรื่องของความแน่นหนานะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แมปนะครับแมปตัวนี้ก็ใช้เป็นแมปเดิมติดรถนะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่า มันจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดินเบาจะเดินนิ่งไหมนะครับตัวนี้นะครับผมได้มีการ ปรับจูนนะครับ remap กล่องไว้นะครับให้เป็นแบบเดินหอบนะครับเดินกระแทกประมาณนั้นนะครับโอเคก็ได้เวลาที่เราจะได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ CB32 นะครับในราคา300 กว่าบาทนะครับมันจะคุ้มค่าไหม Let's go ไป โอเคนะครับผมทุกคนก็ เดินเบาก็ คุมรอบได้นิ่งอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นเดินกระแทกไว้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูอัตราการตอบสนองของคันเร่งดูนะครับว่า เรือนในราคา300 กว่าบาทเนี่ยนะครับมันให้ อัตราการตอบสนองเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โหแบบว่า ผิดตามมือเลยนะครับก็คือเปิดคันเร่งเนี่ยมาเลยนะครับทุกคนโอเคนะผมก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับกับราคา300 กว่าบาทเองนะครับทุกคนโอเคนะผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องนัดเอโตด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่ EP หน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับ